สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เพราะโลกเรากว้าง บางครั้งเราก็เผลอมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว และไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่อีกเพียบ ตั้งแต่ลวดลายปริศนาบนโอริโอ ไปจนถึงการมีตัวตนในโลกของน้องเขี้ยวกุด เฮ้ย เอาจริงดิ นี่ไม่ได้โม้นะ อยากรู้ไหมว่าทำไม ไม่ต้องทาย ไปดูกันเลยค่ะ ยีราฟนอนหลับอย่างไร สัตว์ที่ถือว่ามีความสูงที่สุดในโลกอย่างน้องยีราฟคอยาวนั้น สงสัยกันไหมว่าน้องนอนหลับอย่างไร สับประงกคอตกเหมือนมนุษย์ไหมนะ ถ้าอยากรู้ดูภาพนี้เลย พวกน้องๆย่อตัว ซุกขาไว้ใต้ลำตัว และม้วนคอเอ็นมาด้านหลังค่ะ โหย เห็นแล้วปวดคอแทนเลย ส่วนระยะเวลานอนของพวกมัน จะนิยมหลับเป็นช่วงๆ ประมาณ สี่จุดหก ชั่วโมงต่อวัน และจะงีบสั้นๆในช่วงกลางวัน แต่ส่วนใหญ่จะไม่หลับเท่าไหร่ เนื่องจากขนาดตัวและคอของพวกมัน หากลองได้พับไปกับพื้นแล้วก็ลุกยาก และอาจหนีนักล่าไม่ทันด้วย แหม จะนอนทั้งทีดูลำบากซะจริง เป็นยีราฟก็เหนื่อยเนอะ เขี้ยวกุดตัวจริง จากแอนิเมชันชื่อดังอย่างเรื่อง How to Train Your Dragon ที่มีตัวละครน่ารักน่ารักอย่างน้องเขี้ยวกุดนั้น ใครจะเชื่อว่าในชีวิตก็มีนะคะ และนั่นก็คือนกตบยุงยักษ์ หรือ Great Ear Nightjar นกที่มีดวงตากลมโตน่ารัก โดดเด่นด้วยขนที่กระจุกอยู่บนหัวคล้ายกับใบหูหรือเขา พบได้มากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากินตอนกลางคืน ส่วนใหญ่ชอบกินแมลงปีกแข็งเป็นหลัก แถมยังจับเหยื่อขณะบินได้ด้วย ดังนั้นถ้าตอนกลางคืนแล้วคุณแหงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วเจอสิ่งมีชีวิตคล้ายมังกร บางทีอาจจะเป็นน้องออกมาบินเล่นก็ได้ ใครจะรู้ เพชรสีดำปริศนา ส่วนใหญ่เพชรที่คนเรานิยมกันมักเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่ แต่รู้หรือไม่ว่ามีเพชรสีดำด้วยนะ โดยบริษัทประมูลในประเทศอังกฤษเปิดประมูลเพชร ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้า กะรัต พร้อมกับหน้าตัดจำนวน ห้าสิบห้า หน้า ในชื่อ The Enigma เพชรคาปนาโดสีดำหายาก เชื่อกันว่ามันถูกสร้างขึ้นจากอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกกว่า สองพันหกร้อย ล้านปีก่อน ส่วนรูปร่างของมันได้แรงบันดาลใจมาจากสัญลักษณ์รูปฝ่ามือที่เป็นตัวแทนของอำนาจ และการป้องกันในตะวันออกกลาง ของดีของเด็ดแบบนี้ มูลค่าจึงสูงและชวนสะดุ้งมาก ราวๆ สี่ร้อยห้า ล้านบาท และได้ข่าวว่าตอนนี้มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามประมูลได้คริปโตไปแล้วเรียบร้อย รวยอย่างเดียวไม่พอ ต้องโอนไวด้วยนะจ๊ะ ลวดลายบนโอริโอ บิด ชิมครีม แล้วจุ่มนม ใครได้ยินประโยคนี้คงนึกถึงโอริโอ คุกกี้แสนอร่อย แต่ก่อนจะหยิบเข้าปาก สงสัยกันไหมคะว่าลวดลายและสัญลักษณ์บนคุกกี้มีความลับอะไรซ่อนเอาไว้บ้าง หากอ้างอิงตามเอกสารของบริษัท มันคือสัญลักษณ์แห่งคุณภาพ แต่ก็มีหลายคนไปถอดรหัสมา เชื่อว่าเสาอากาศก้างปลาบนโอริโอนั้น คือสัญลักษณ์ของไม้กางเขนลอเรน ที่นิยมใช้กันในช่วงศตวรรษที่ สิบหก และสิ่งที่ล้อมรอบตัวหนังสือนั้นก็มาจากใบโคลเวอร์สี่แฉก เป็นตัวแทนของความหวัง ศรัทธา ความรัก และโชคลาภ ทั้งนี้นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น เพราะทางนาบิสโก บริษัทผู้ผลิตไม่ได้ออกมาอธิบายเพิ่มเติมแต่อย่างใด เหตุผลที่ใช้นักแสดงวัยผู้ใหญ่เล่นบทวัยรุ่น เวลาดูซีรีส์หรือภาพยนตร์วัยรุ่นเรื่องไหนก็แล้วแต่ บางคนคงรู้สึกขัดใจนิดๆว่าทำไมไม่เอาวัยรุ่นจริงๆมาแสดง แต่ใช้นักแสดงที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะ เหตุผลนั้นเกี่ยวกับเรื่องของเวลาและกฎหมายแรงงาน อย่างในแคลิฟอร์เนียระบุไว้ว่า เยาวชนไม่สามารถทำงานติดต่อกันเกิน ห้า วัน ในกรณีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จำเป็นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย แถมยังมีเวลาทำงานจำกัด เพราะต้องเรียนหนังสือ ประกอบกับลักษณะร่างกายของวัยรุ่นเปลี่ยนแปลงและคาดเดาไม่ได้ตลอดเวลา อาจเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำ และที่สำคัญ นักแสดงวัยผู้ใหญ่ยังสามารถดึงดูดผู้ชมได้มากกว่าด้วย แหม แอบโกงอายุกันเหรอคะเนี่ย YouTube เคยเป็นเว็บหาคู่มาก่อน ใครจะรู้ล่ะคะว่าเว็บไซต์ที่มีความนิยมมากเป็นอันดับต้นๆของโลกอย่าง YouTube นั้น แต่เดิมถูกใช้เป็นเว็บหาคู่กับคุณ ฟังไม่ผิดหรอกนะคะ ซึ่งสตีฟเฉิน หนึ่งในทีมผู้ก่อตั้ง YouTube ได้เคยให้คอนเซปต์ไว้ว่า ต้องการเป็นสื่อกลางในการจัดหาคู่รัก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับแป๊กสนิท แม้จะเสนอเงินให้สาวๆกว่า หกร้อย บาทในการอัปโหลดคลิปก็ตาม จนกระทั่งโฆษณารองเท้าสตั๊ดไนกี้ที่ได้โรนัลดินโญ่ซูเปอร์สตาร์นักเตะชาวบราซิลมาโชว์ทักษะ ก็กลายเป็นไวรัลและมีผู้ชมหลายล้านคน ต่อมาเลยมีกระแสการอัปโหลดคลิปแนวต่างๆขึ้นมามากมาย และผลักดันให้ YouTube ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจนถึงปัจจุบัน เมืองนี้มีประชากรเพียงคนเดียว บอกก่อนว่าแอดไม่ได้ล้อเล่น แต่เมืองโมโนวีในเนแบรสกา มีประชากรอยู่แค่คนเดียวจริงๆ นั่นคือเอลซี่เอเลอร์ สาวใหญ่วัย แปดสิบ up ทำหน้าที่เป็นนายกเทศมนตรี เฮลยิก เสมียน และบาร์เทนเดอร์ โดยเธอเปิดบาร์เล็กๆเป็นของตัวเอง คอยต้อนรับผู้มาเยือน แต่ก่อนที่นี่ไม่ได้มีแค่เธอหรอกนะ เคยมีผู้คนอาศัยอยู่ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจ ชาวบ้านจึงได้ย้ายออกไป รวมไปถึงสามีของเธอก็จากไปอีก เธอเลยเก็บความทรงจำทั้งหมดไว้ที่นี่ และอาศัยอยู่เพียงคนเดียว แถมยังเก็บภาษีจากตัวเอง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เพื่อซ่อมบำรุงไฟและระบบประปาที่เมืองนี้ทุกปีด้วย เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้ตัวเองแล้วจริงๆ ไม่รู้จะอิจฉาหรืออึ้งก่อนดีนะ เบื้องหลังภาษามินเนี่ยน ตัวการ์ตูนอ้วนกลมสีเหลืองน่ารักสุดป่วน ที่มีภาษาเฉพาะตัวอย่างน้องมินเนี่ยนที่เรารู้จักกันนั้น เคยสงสัยกันไหมคะว่าน้องพูดภาษาอะไร ทำไมฟังไม่รู้เรื่องเลย จริงๆแล้วภาษามินเนี่ยนนั้นมีชื่อเรียกว่ามินินิส หรือภาษากล้วย โดยจะใช้คำจากหลายภาษามารวมกันเป็นคำสั้นๆ ทั้งอังกฤษ สเปน ฝรั่งเศส รัสเซีย และฟิลิปปินส์ อย่างเช่นคำว่าเจลาโต้ ที่มาจากภาษาอิตาลีที่หมายถึงไอศกรีม tropa แปลว่าเพื่อน ในภาษาฟิลิปปินส์ หรือคำคุ้นหูที่เรารู้จักกันอย่างดีอย่าง banana และ potato ก็มีเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ว่ามีคำอื่นอีกไหม ก็ลองไปฟังกันดู แล้วอย่าลืมมาเล่าให้ฟังด้วยนะ รอยเท้าของนักบินอวกาศไม่ได้อยู่ตลอดไป หลังจากที่นีลอาร์มสตรองสามารถเดินทางไปเหยียบดวงจันทร์โดยทิ้งรอยเท้าไว้ได้สำเร็จ ถึงกับต้องบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว แน่นอนว่าต้องมีคนสงสัยกันบ้างแหละว่า รอยเท้าบนดวงจันทร์จะอยู่ได้นานแค่ไหนกันนะ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้อธิบายไว้ว่า บนอวกาศไม่มีลมฝนมากัดเซาะเลยทำให้รอยเท้าอยู่ทนทานเป็นล้านปีขณะที่อีกกลุ่มออกมาแจ้งว่าอาจจะไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นเพราะบนดวงจันทร์มีอุกกาบาตขนาดเล็กตกลงมาออกบ่อยเกิดเป็นฝุ่นผงหรืออนุภาคต่างๆและอาจลบรอยเดิมจนหายไปได้ส่วนจะหายไปหมดเมื่อไหร่นั้นอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปค่ะ อนุสรณ์สถานมหาลัญจกรของสหรัฐ เรียกว่ามีความ Amazing มากๆกับอนุสรณ์สถานทหารผ่านศึกที่ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์เท่านั้นแต่ยังแฝงกิมมิคเจ๋งๆเอาไว้ด้วยเพราะหากมาเยือนที่นี่ในวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแสงจะลอดผ่านช่องกลางของเสาเผยให้เห็นภาพลัญจกรของสหรัฐที่เป็นอินทรีหัวขาวสยายปีกแบบพอดิบพอดีโดยสิ่งนี้มีความสำคัญสำหรับชาวอเมริกันเป็นอย่างมากเพราะเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อระลึกถึงเหล่าทหารกล้าที่เคยรับใช้ชาติในกองทัพสหรัฐในอดีตนั่นเองถ้าใครอยากไปชมต้องไปให้ได้ในวันและเวลาดังกล่าวนะถึงจะมีโอกาสได้เห็นอะไรดีๆแบบนี้โหยกิ๊บเก๋เท่สุดขอคารวะศิลปินผู้สร้างจริงๆค่ะ ที่มาของท่าไฮไฟว์ การเอามือตีกันด้วยความสะใจอย่างไฮไฟว์นั้นรู้ไหมคะว่ามีที่มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นู่นเลยโดยภาพนี้ได้มีการบันทึกไว้ว่าเป็นการไฮไฟว์ครั้งแรกของโลกที่มาจากการแข่งขันเบสบอลของทีมลอสแอนเจลิสดอดเจอร์สและทีมฮูสตันแอสโทรในสหรัฐหลังผู้เล่นรายหนึ่งของทีมลอสแอนเจลิสทำคะแนนและพาทีมชนะได้เขาเลยวิ่งไปดีใจกับเพื่อนและชูมือขึ้นก่อนจะตีมือกันด้วยความสะใจหลังจากนั้นมาจึงกำหนดวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ที่สามในเดือนเมษายนทุกปีเป็นวันไฮไฟว์แห่งชาติทีนี้รู้อย่างว่าไฮไฟว์ไม่ได้มาเล่นๆแต่มีเรื่องราวน่าสนใจไม่น้อยเลย โตเกียวดิสนีย์แลนด์ไม่ได้เป็นของดิสนีย์ ใครที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นสิ่งแรกที่มักอยู่ใน plan ก็คือสวนสนุกโดยเฉพาะโตเกียวดิสนีย์แลนด์แต่รู้ไหมว่าที่นี่ไม่ได้เป็นของดิสนีย์ทั้งหมดนะเป็นของญี่ปุ่นเองนี่แหละย้อนไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บริษัท Oriental Land ต้องการสร้างสวนสนุกเลยติดต่อกับทางดิสนีย์แลนด์โดยทางบริษัทจะเป็นผู้สร้างและรับผิดชอบและกับการซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครและทีมจากวอลต์ดิสนีย์จนได้ชื่อว่าโตเกียวดิสนีย์แลนด์นั่นเองที่สำคัญที่นี่ไม่ได้อยู่ที่โตเกียวหรอกนะจ๊ะแต่อยู่ที่จังหวัดชิบะต่างหากใครจะไปก็ดูแผนที่ดีๆเดี๋ยวหลงเธอเอ้ยหลงทางไม่รู้ด้วยนะ สาเหตุที่กล้วยโค้ง ผลไม้ที่สาย healthy นิยมคงหนีไม่พ้นกล้วยเป็นแน่แท้แต่ก่อนจะหยิบกล้วยขึ้นมาปอกเข้าปากสงสัยไหมว่าทำไมกล้วยถึงมีลักษณะโค้งงอกันนะคำตอบทั้งหมดอยู่ที่ลักษณะการเติบโตของมันนั่นเองเพราะในขณะที่กล้วยกำลังเติบโตนั้นหัวปลีจะเป็นมุมฉากกับลำต้นเมื่อผลงอกออกมามันจะค่อยๆตอบสนองด้วยการโค้งรับตามแสงอาทิตย์เพื่อให้ตัวเองเจริญเติบโตได้เลยทำให้เราเห็นรูปร่างที่โค้งงอไปด้านบนขัดกับแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองแหม ใครจะไปรู้ว่ากว่าจะมีกล้วยสักลูกก็มีสตรอเบอรี่เหมือนกันว่าแต่ใครชอบกินกล้วยแบบไหนบ้างมาคอมเมนต์กันหน่อยเร็ว ซาฮาราไม่ใช่ทะเลทรายใหญ่ที่สุดในโลก หลายคนอาจจะเข้าใจว่าทะเลทรายซาฮาราเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก จริงๆ แล้วไม่ใช่ค่ะ จริงอยู่ที่ซาฮารามีขนาดใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่กว่า เก้าจุดสอง ล้านตารางกิโลเมตร แต่ถ้าใหญ่ที่สุดคงต้องยกให้ทะเลทรายที่แอนตาร์กติกาไปค่ะ เพราะที่นั่นมีพื้นที่กว่า สิบสี่จุดสอง ล้านตารางกิโลเมตร เรียกว่าใหญ่กว่าทะเลทรายซาฮาราเกือบสองเท่า แต่เอ ขั้วโลกมันต้องเป็นน้ำแข็งนี่นา แล้วทำไมถึงเรียกว่าทะเลทรายกันล่ะ จริงๆ แล้วพื้นที่ทั้งหมดนั้นคือทรายนะคะ แต่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดทั้งปี เราเลยไม่มีทางได้เห็นทรายที่นั่นได้ค่ะ แหม ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย ความหมายของรูปปั้นคนขี่ม้า ประติมากรรมทั่วโลกส่วนใหญ่ มักจะสะท้อนเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้น อย่างเช่นประติมากรรมคนบนหลังม้าไงล่ะ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าม้ายกขาไม่เหมือนกัน หรือไม่ยกเลยก็มี ตามตำนานกล่าวว่า หากม้ายกขาสองข้าง หมายความว่าผู้ขี่เสียชีวิตในสนามรบ หากยกข้างเดียว หมายถึงเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บนอกสนามรบ แต่ถ้าม้ายืนอยู่ครบสี่ขา แสดงว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องสู้รบใดๆ แต่ทั้งหมดนี้ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าไม่จริงเสมอไป และบางครั้งบุคคลเหล่านั้นก็ไม่ได้เสียชีวิตจากสาเหตุดังที่กล่าวมาเลยด้วย ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรนั้น คงต้องพิสูจน์กันต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSibBox ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย